หญิง สวยเลยนะ
ท่านพี่
เออ
น้องหญิงกำลังออกแบบ
โอ้มีแต่ผ้าสวย
อันนี้ผ้าลายสวยมากนี่
ๆใช่
ชอบมากเลย
อืม
ใครชอบผ้าไทยแบบน้องหญิงบ้าง มันสวยงามมาก เวลาที่ได้เห็นผ้าไทยนะ มันเหมือนกับว่า เราได้สัมผัสถึงพลังงานนะ จิตวิญญาณน่ะ ที่ ทุกคนน่ะ ได้ใส่ใจอ่ะ ใส่ความรู้สึก มันอิ่มเอิบมากอ่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีมากเลย พลังงานแห่ง เขาเรียก ความเพียร ความมุ่งมั่นอุตสาหะ บางคนบอกน้องหญิงให้ปล่อยวาง หลายคนไม่เข้าใจนะ ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยทิ้งนะ ปล่อยวางก็หมายถึงน้องหญิงไม่ได้ยึดกับอะไรนะ ที่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายนะ มีความหมายและมีเหตุปัจจัยนะ ที่เราจะดำเนิน การให้สำเร็จนะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ปล่อยวางก็คือไม่ยึดติด แต่คำว่าไม่ยึดติดไม่ได้หมายถึงทิ้งทุกอย่างนะ ชีวิตก็ยังดำเนินไป ตามเหตุปัจจัย แล้ววันนี้น้องหญิงออกมาจากป่าก็ยังไม่ได้กลับ และเหตุปัจจัยก็คือบารมีที่เราสร้าง ในทุกๆวัน เต็ม บารมีที่เราจะต้องสานต่อ นะ เต็มทุกๆวัน การสร้างความเพียรทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นหรอกนะท่านทั้งหลาย ที่ เราจะต้อง หนี เข้าป่า ถ้าเหตุปัจจัยของผู้คนอีกมากมายที่รอให้น้องหญิงได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ น้องหญิงก็คิดว่าการที่เราได้ทำเพื่อผู้คนมากมายเป็นสิ่งที่สำคัญนะ และทุกวันนี้น้องหญิงก็ทำทอล์กโชว์แล้ว แต่ก่อนรักษาผู้คนนะ เดี๋ยวนี้ to talk show แล้ว ไมโครโฟน to ไมโครโฟนนะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีงาม และหลายๆคนบอกว่าโอ้น้องหญิงใช้แบรนด์เนมด้วย จริงๆของทุกอย่างมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว เมื่อออกมาข้างนอกก็เอามาใช้ และมากไปกว่านั้น ก็ยังมี พี่ซาร่าที่อยากให้น้องหญิงใช้ นะ ก็ได้มอบนะได้ถวายให้ เป็นอะไร เป็นสิ่งที่ใช้งานนะ ใช้งานแต่ไม่ได้ยึด แต่เวลาเราไปบางสิ่งบางอย่างเราไปพบปะผู้คนเมื่อเราอยู่ทางโลกเราก็ต้องใช้ของที่เป็นทางโลกนะ มันก็เป็นปกติและที่สำคัญไม่ได้ซื้อสักบาท <laughs> น้องหญิงไม่ได้ซื้อสักบาทนะ ท่านพี่ถามองค์พ่อซิผืนนี้ต้องใส่ด้วยไหม
ใส่ไม่ใส่ พอแล้ว
พอแล้วเหรอ เพราะฉะนั้นไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อก็แปลว่า มันไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไร บางคนบอกน้องหญิงอยู่แบบพออยู่พอกินพอเพียงทุกวันนี้ก็พอเพียงนะพอเพียงและพอใจ พอเพียงไม่ได้หมายถึงว่าอดอดอยากอยากนะท่านทั้งหลาย นะ มีอะไรก็ทำตามคลื่น เหมือนเมื่อ2 วันวันที่แล้วไปที่ไหนนะท่านพี่ ห้างโรบินสัน
โรบินสัน
ที่ระยองเราก็มีคำสั่งให้ไป
บ้านฉาง
ถอนคำสาปนะ คำสาป ที่มีมานานโบราณโบราณมา พอเสร็จแล้วก็มีน้องคนหนึ่งน่ารักมากนะเป็น FC เขาก็ขายของที่นั่นน่ะนะ แล้วเขาก็ชื่นชมและชื่นชอบน้องหญิงเขามีพลังงานแห่งเมตตาสูงนะ เขาก็ดีใจ แล้ว เขาก็บอกว่าเขาขายอยู่ที่นี่ ขายตัวตรงนี้ องค์สมเด็จพ่อท่านก็อะไรเมตตา
เย่
ท่านก็ให้น้องหญิงและท่านพี่ไปช่วยซื้อ
เย่ เย่
เจ้าขา เจอกันนะ